นะครับ นั่นไปดูผมพศธรนะครับพจพศธรนะครับ และคุณครูพรพรสวรรค์คุณครูปิปิยนุชอุทิศทิพดีนะครับเริ่มครูนิดนิตยานะครับ กลุ่มเจ็ดนะครับนามสกุลเดียวกันก็คือกลุ่มเจ็ดนะครับ วันนี้ขอนำเสนอในการดีไซน์ชุดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือแนวคิดนะครับ หลังจากเราได้ สถานการณ์นะครับเป็นกระโปรงย้วยที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ประหยัดนะครับเราก็นึกถึงย้วยแบบไหนครับก็ถามพี่นะครับพี่ก็บอกว่าย้วยเวลาที่แบบผู้หญิงเดินไปแล้วใส่กระโปรงแล้วลมพัดมันจะปื๊ดขึ้นนะเนาะเออมันก็จะมันก็จะย้วยใช่ไหมครับแสดงว่าเนื้อผ้าต้องมากเลยทีเดียวนะครับแต่เราได้ยินได้ว่าให้ใช้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่น ในการลงมือทำนะครับเราก็เลย เข้าเข้าที่จุดลงทุนนะครับใช้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่นโจทย์ของเราก็เลยว่าทำไงถึงจะได้กระดาษน้อยที่สุดแต่ได้กระโปรงทรงย้วยนะครับเราก็เลย หาวิธีนะครับโดยไม่ได้สอบถามช่างเลยนะครับไม่ได้หาความรู้มากเลยแล้วก็ย้อนคืนไปนะครับว่าที่ก่อนหน้านั้นนะครับวิทยากรได้ให้พวกเราตัดวงกลมนะครับแล้วก็เอารูปสามเหลี่ยมมาต่อกันนะครับเฮ้ยเราก็ทำแบบนี้สิอย่างที่กรรมการตัดเป็นวงกลมแล้วก็ตัดจาก สี่เหลี่ยมไปต่อเป็นวงกลมสิแล้วก็ย้อนคืนกลับใช่ไหมครับก็อ่ะดังนั้นลงมือทำเลยครับทำไงดีครับเราก็อันดับแรกครับเราก็มาวัดตัวนางแบบนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ออกแบบก่อนนะครับออกแบบเสร็จแล้วก็จะทำแบบเยอะแบบนี้นะครับดังที่เราส่งงานให้ท่านคณะกรรมการนะครับทีนี้เราก็มาวัดตัวนางแบบนะครับโชว์สูตรเลยครับ เรามีตัวเลือกผู้หญิงอยู่ไม่กี่ท่านนะครับในกลุ่มนะครับเราก็เลยได้ วาดแบบนางแบบออกมานะครับสัดส่วนสามสี่ยี่สี่ยี่แปดนะครับ นี่ครับตัวจริงครับตัวนางแบบ แต่เราบอกว่าแต่ถ้าใช้นางแบบตัวนี้คงจะใช้กระดาษประมาณสิบกว่าแผ่นขึ้นไปประมาณนี้ครับเพื่อที่จะห่อหุ้มทุกส่วนในร่างกาย นะครับแต่เราก็เลยเลย ดูเอวเท่ากันพอดีนะครับกลุ่มยี่สิบแปดนะครับเราก็เลยเอายี่สิบแปดมาเป็นตัวตั้งคือวงกลมรอบในนะครับใจที่อยากจะใช้ก็คือสองพาย อาร์ นะครับแต่ไม่ต้องใช้สองพาย อาร์ ครับเพราะว่าเราได้เส้นรอบวงแล้วก็คือยี่สิบแปดนะครับเราก็ย้อนกลับคืนไปว่า โจทย์ของเราก็คือทำเอวยี่สิบแปดส่วนยาวก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับเราก็เลยไปดูที่กระดาษว่าหนึ่งแผ่นมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับกระดาษหนึ่งแผ่นมีพื้นที่ สี่สิบสามคูณสามสิบเอ็ดจุดห้าโดยประมาณนะครับแต่เรามาแบ่งเป็นสองส่วนแล้วนะครับจะมีส่วนหนึ่งที่ยาว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า พอดีนะครับซึ่งเท่ากับความยาวของของระยะเอวถึงเข่าของเรานะครับเราก็เลยมา เอาเราต้องการที่จะตัดกระดาษ มาต่อกระโปรงโดยใช้ส่วนของกระดาษแปดชิ้นนะครับเราก็เลยเอายี่สิบแปดตั้งหารด้วย หารด้วยแปดนะครับจะได้ส่วนละ สามจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งเราเอา สามจุดห้า นิ้วนะครับมาเป็นส่วนของ รูปสามเหลี่ยมคางหมูส่วนที่สั้นนะครับแล้วก็เอาส่วนที่เหลือของกระดาษนะครับมา ทำเป็นความยาวของด้านสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ทำไมไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะว่าถ้าเราทำรูปสามเหลี่ยมนะครับจะมีบางส่วนที่เราตัดออกนะครับซึ่งจะทำให้ไม่คุ้มค่าในการใช้กระดาษนะครับทีนี้เราก็เลยมาวัดกระดาษกระดาษเราใช้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่นนะครับเราจะเหลือนิดนึงนะมีหยิบมาด้วยครับที่โต๊ะนะครับชุดนี้เราใช้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่นนะครับย้ำนะครับท่านกรรมการเผื่อเรามีโอกาสชนะนะครับ เราใช้กระดาษเพียงเพียงหนึ่งแผ่นนะครับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับจะมีพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ตารางนิ้วนะครับแต่พื้นที่ทั้งแปดแผ่นนะครับที่เราใช้ไปเราคำนวณได้นะครับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบเอ็ด ตารางนิ้วนะครับส่วนที่เหลือเราก็เอามาแปะติดนะครับรอยรั่วทำซิปทำส่วนภายในทำถุงนะกระโปรงเรามีถุงด้วยนะครับ ก็ใช้ค่าอย่างคุ้มค่านะครับ สมการในการคำนวณของเรานะครับก็ใช้สอง พาย อาร์ นะครับแล้วก็ใช้หลักการ หารธรรมดานะครับ โชว์ภาพคลิปจากที่เห็นเลยนะครับสำหรับคลิปแล้วก็การหาวงกลมนอกวงกลมในก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนเกิดปัญหาอย่างไรแล้วก็ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวนำเสนอต่อไปครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะเรามาอบรม STEM ทั้งสามวันนะคะ วันแรกนะคะผู้เข้าอบรมจะเห็นคำว่าปัญหาปัญหาปัญหานะคะ STEM เนี่ยจะเริ่มต้นที่ปัญหาแล้วเรานำปัญหาเนี่ยค่ะไปสร้างเป็นสถานการณ์เข้ามาใช้ในชีวิตเข้ามาใช้ในชั้นเรียนนะคะแล้วก็เอาสามารถที่จะนำไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเด็กได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์นี้ก็คือ งานกีฬาสีสร้างชุดเชียร์ลีดเดอร์นะคะด้วยด้วยฝีมือตัวเอง ชุดเชียร์ลีดเดอร์มันก็จะเกิดขึ้นที่กีฬาสีนะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราอาจจะสร้างสถานการณ์อื่นขึ้นมาก็ได้นะคะเช่น คุณครูสอนลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดเนี่ยค่ะเราอาจจะสร้างสถานการณ์ให้เด็กเข้าค่ายนะคะฝึกสร้างสถานการณ์อื่นก็ได้นะคะให้สอดคล้องกับ STEM โดยใช้วิธีการทั้งสี่อย่างนะคะเข้ามาหลอมรวมกันแล้วเป็นผลงานหนึ่งชิ้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆหรืออะไรก็ได้นะคะสร้างสถานการณ์แล้วก็ได้ สิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะโดยนะคะจากหัวข้อที่เราได้นะคะ S นะคะก็คือสาย สายเราใช้อะไรเราใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เช่นเราได้ปัญหาแล้วเราออกแบบส ตั้งสมมติฐานนะคะว่าเราใช้นางแบบเท่านี้เราจะใช้ผ้าเท่าไหร่นะคะแล้วเรานำไปทดลองนะคะก็ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์จากนั้นเราเอาเทคโนโลยีมาใช้ยังไงในโจทย์ในหัวข้อนี้นะคะก็คือเทคโนโลยีก็คือไป search หาอินเทอร์เน็ตนะคะดูว่ากระโปรงทรงย้วยการออกแบบกระโปรงเป็นยังไงเพราะแต่ละคนเราไม่มีพื้นฐานในการที่จะทำชุดอยู่แล้วนะคะอ่าแล้วก็ศึกษาว่าพื้นที่อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะการตัดเย็บนะคะก็ไปดูใน YouTube ว่าเขาตัดเย็บอะไรยังไงก็ใช้เทคโนโลยีขึ้นมานะคะใช้การงานเข้ามาด้วยนะคะมีสมาธิขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของ T นะคะส่วน E นะคะ Engineering นะคะก็คือ หลักการทางวิศวกรรมเนี่ยมันมันไม่ค่อยตรง concept กับ ของเราเท่าไหร่นะคะที่ที่ในชั้นเรียนนะคะ engineering เนี่ยเราเอามาใช้ยังไงก็คือออกแบบนะคะ ออกแบบตัดเย็บทำอย่างไรให้มันตรงกับโจทย์มากที่สุดนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะและสุดท้ายคือทางคณิตศาสตร์วันแรกเราออกแบบอย่างที่ครูท่านบอกว่าจากวงกลมแล้วคลี่ออกมามารวมกันแล้วมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมโจทย์ที่เราได้มาเราได้ผ้าเป็นสี่เหลี่ยมทำยังไงกระโปรงของเราถึงจะเป็นทรงกลมเราก็แปลงออกมานะคะโดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อนี้นะคะ The Young Designer ของเราเนี่ยนะคะก็จะพบทั้ง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะวิศวกรรมแล้วก็ทางด้านคณิตศาสตร์ค่ะส่วนปัญหานะคะในการทำทุกอย่างอยู่แล้วมีปัญหาปัญหาที่เราได้ก็คือเราไม่มีพื้นฐานในการออกแบบนะคะแล้วขนาดตัดเย็บเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เผื่อพื้นที่เพราะว่ามันเป็นกระดาษมันไม่มีความยืดยืดหยุ่นเท่ากับเนื้อผ้านะคะก็เลยอาจจะ ไม่เข้ารูปทรงแต่ใน concept ของเราเราจะเน้นใช้จริงนะคะใช้จริงในที่นางแบบของเราเนี่ยดูว่า ทรงย้วยทำอย่างไรถึงจะพอดีกับนางแบบบังเอิญว่านางแบบเราหุ่นเป๊ะมากนะคะใช้กระดาษแผ่นเดียวนะคะแล้วก็แบบ เราก็มองว่าทรงย้วยถ้าย้วยมากนะคะภาษาอีสานเรานะคะถ้าโดนลมมากๆอาจจะใช้คำว่าพึ่งนะคะเราก็เลยคำนึงว่าย้วยยังไงย้วยแบบพอดีนะคะก็เลยเน้นที่จะสวยหวานใช้ได้จริงไปได้แบบทุกทุกสถานที่นะคะปัญหา เราเรารู้แล้วว่า เราไม่ได้เผื่อเวลาเราเย็บนะคะทำให้กระดาษเนี่ยอาจจะขาดเหลือนิดนึงนะคะขนาดตัดเย็บที่เราทำกระดาษเนี่ยเราจะต้องมีความละเอียดอ่อนซอฟต์มากเพราะว่าถ้าเขาขาดแล้วมันมันคืนรูปไม่ได้เหมือนผ้านะคะการแก้ปัญหาของเราเนี่ยนะคะช่างที่เป็นทางด้านคณิตศาสตร์บอกว่าเวลาที่เรา ตัดกระโป นะคะหรือแม้แต่ช่างจริงๆเนี่ยจะต้องเผื่อนะคะคุณครูบอกว่าในขณะที่เราทำเนี่ยเราควรจะเผื่อนะคะเผื่อความยาวเอวเนี่ยบวกเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วนะคะเผื่อเผื่อหลวมเผื่อเผื่อขาเผื่อเกินด้วยนะคะค่ะแล้วก็ในขณะที่เราทำเนี่ยเราจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะสำหรับกลุ่มที่เจ็ดนะคะก็มานำเสนอ The Young Designer ของเรานะคะในรูปแบบของ STEM ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ